สี่ห้า สามสี่ห้า
สวัสดีครับพี่ออสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่ง
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม
สองสามสี่ห้า
สวัสดีครับ มาถึงแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะทุกคน
โล โล อ หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผมเมื่อคืนนี้ใครได้ดูเอ่อ เรียกว่าอะไรอะ
หนึ่ง
ใครได้ดู
สอง สาม
เมื่อวานใครดูขอรีวิวหน่อยเรื่องกำเนิดเสือพญาเมื่อวานที่ท่านได้ดูจากทาง
อ อ เจ
บ้านศรรักเพชรวิเชียร
อ
รู้สึกเป็นยังไงยังไงบ้าง
หนึ่งสอง
ดูแล้วรู้สึกชอบไหม
สามสี่ห้า
สนุกไหมครับ
ทดสอบ
บอกกันมาหน่อยเร็วทุกคน
เช็ค ทดสอบหนึ่ง
มารีวิวกันหน่อยเร็ว
สองสามสี่
ชอบไหมครับ
ห้าเช็คทดสอบ ทดสอบ
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
เช็คทดสอบ เช็คทดสอบหนึ่งสอง
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
สามสี่ห้า
ก็ต้องขอบคุณน้องนุ่น แล้วก็คุณพ่อสอนรัก
โอเคครับ โอ
ที่
โอ
ได้ให้โอกาสเปิดโอกาสให้กับแนทได้เป็นผู้กำกับในในใน
โอ โอ
อี พี นี้นะครับผม
เจ็ด
ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อสอนรักแล้วก็เพื่อนนุ่นด้วยนะครับผมก็ตั้งใจไว้คือไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังเพราะว่าหลายๆคนก็ตั้งความหวังไว้เยอะอะไรเงี้ยครับผมแต่แนทก็ถือว่าแนทได้ทำสุดความสามารถแล้วนะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า ห กหนึ่ง สองสามสี่ห้า
ทำอย่างเต็มที่อะไรที่คิดออกก็
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ก็ใส่ใส่เข้าไปอย่างแบบอย่างเต็มเหนียวเลย คือ คิดอะไรออกก็ใส่ไปเลยอะคือคิดอะไรออกก็ใส่ไปคิดอะไรออกก็ใส่ให้เขาไปอะไรเงี้ย วางตัวให้ดีมากขอบคุณครับ ก็เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องเก่าของทางลิเกวัดโป่งนะครับนายก็เคยเล่นแต่นายจะเป็นตัวเสือพญานุนุเขาจะเป็นไอยาเป็นเรื่องที่เราเคยเล่นกันอยู่แล้วแต่คือรอบนี้เรามาเล่นพอสลักเราก็ดัดแปลงจากเดิมไปเยอะอยู่พอสมควรคือดัดแปลงคือไม่ไม่ให้มันเหมือนเดิมอะทุกคนเข้าใจปะคือไม่ไม่ให้มันเหมือนเดิมให้มันแบบว่าให้มันดูให้มันดูเนียนขึ้นแล้วแล้วแล้วก็ดีขึ้น
เอาไหมที่อยากรู้กันนั่นแหละ ก็จริงๆมันชีวิตจริงมันก็ไม่เป็นแบบนั้นหรอก ถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นละมันเจอถ้ามันเจอละ
ขอบคุณครับ กำกับเก่งมากขอบคุณครับขอบคุณพี่ พี่ยายาสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าวันนี้เดี๋ยวมีหลายเรื่องเลยมาคุยกัน นะเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งเราค่อยเริ่มแต่งหน้าโอเคปะ ทุกคนได้ยินชัดเจนไหมทุกคนได้ยินเสียงไหม
สี่ห้า
สวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับพี่เมื่อวานพี่ยาได้ได้ดู
เออแค่นั้นแหละ
ลิเกเล่นการครั้งหนึ่งไหมพี่ยาได้ไหม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่ สี่ เจ็ด สี่ห้า
มันก็
เจ็ดแปดเก้าสี่
ประจำอยู่กับทาง
สี่
เรียกว่าอะไรทาง
สี่
ดู
เจ็ดแปดเก้า
ขอรอรีวิวเลยได้ครับผมรอดูรีวิวพี่ยารีวิว ครับ แล้วก็ แจ้งเกิดเลยขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับแจ้งเกิดเลยสนุกสนุก ขอบคุณครับ เขาลองเสียงซอน จะครับ
ครับ
รักเพชรวิเชียร
พ่อพระอะไรพ่อ
และน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับ
เนื้อหาดีด้วยจ้ะขอบคุณครับเป็น เป็นเนื้อหาของผู้ชายที่
คืนนี้รับรองว่า
แอบรักผู้หญิงแบบแบบ
เจริญพร
รับชมผลงานการแสดงกันอย่าง
ซื่อๆตรงๆที่น้องเต้ยเขาแต่ง
หลวงปู่ฮก
สนุกสนานกันอย่างแน่นอนครับ
หัดร้องมาท่อนได้เลย
และพบกับเพื่อนรักนักแสดงพระเอกรุ่งฟ้า
สาธุขอให้ยอดถึ งขอให้ยอดถึงหนึ่งล้านไวๆด้วยเถอะสาธ
และพระเอกกฤษฎาบารมีครับเป็นพระเอกรับเชิญ
ุ
ทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ
ลงยาเนี่ย ก็ไล่พ่อก็ไล่ทอง
วันนี้พบกับสองดาวตลกนะ
ก็ไล่ ก็ไล่ทอง
คุณ
เด็กๆร้องได้แล้วค่ะใช่ครับผม
กบนะครับลูกกบสิมานครและน้องเติ้ลโนออน
ฝากทุกคนไปทำ challenge กันเยอะๆนะคะขอบสวัสดีครับพี่ออยเอคิดถึงพระเอกขอบคุณครับเมื่อคืนดีใจที่ได้เจอนะครับ
นะครับ ในช่วงบทบาทการแสดงนะครับเดี๋ยว
ฝากทุกคนไปทำ challenge กันเยอะๆนะ
นะครับเวลาที่กำหนดไว้นะครับ
ไปทำ challenge กันเยอะๆนะครับใช้แผ่นเสียงของแนทนะ
ครบเวลาแล้วเราจะให้วงตรีปี่พาทย์
นะ ขอแบบ
บรรเลงเพลงสาธุการนะครับหลังจากนั้นก็
ขอแบบตื่นมาพรุ่งนี้แบบว่ามีคนใช้แผ่นเสียงเยอะเลยหรือว่า
รับชมผลงานการแสดงนะครับ
อยากให้ทุกคนช่วยกันเยอะๆนะครับ สวัสดีน้องพรณภาด้วยนะครับ ใช่จำได้ครับจำได้
วันนี้ปี่พาทย์นะครับนฤเกียรติสิงห์นะครับ
บ้านวิวทองขอบคุณพี่ พี่หญิงด้วยนะครับ
เดินทางมาไกลนะครับจากจังหวัดนครนายกนะครับ
ฝึกร้องตามน้องได้แล้วค่ะครับผม สาธุขอให้ได้ล้านวิวไวๆด้วยเถอะนี่เป็นครั้งแรกของพวกเรานะทุกคนมาแล้วน้องกระต่ายขอบคุณน้องกระต่ายอย่าลืมส่งรูปให้พี่นะขอบคุณน้องกระต่ายที่ส่งรูปพี่นะด้วยนะครับ
บ้านบึง ชลบุรี
ร้านแตกแน่ๆสาธุขอให้ร้านแตกเลยเถิด แตกไม่แตกต้องมารอดูกันนะทุกคนอยากให้มันแตกแหละหนึ่งล้านอ่ะอยากให้มันแตกจริง
ต้องเลี่ยม
ๆฝากด้วยนะครับผม แอด ได้ครับผมเดี๋ยวรับนะครับ เมื่อวานฉากสุดยอดมากก็คือเป็นฉากที่คิดไว้ว่าอยากทำ แล้วก็อยากทำให้แบบว่าให้แบบให้ให้ผู้นำทีมงานอย่างพ่อสอนรักเนี่ยเด่นแล้วก็มีความแบบว่ามีความ มีความขลังก็เลยก็เลยให้คุณพ่อสอนรักเป็นตัวเอกในฉากนั้นด้วยเพราะว่าตอนแรกอ่ะบทอ่ะบทอ่ะทุกคนคือบทอ่ะมันต้องเป็นเสือไทย
คุณต้องไปลอง
นั่งอยู่ในยังนั่งนั่งอยู่ในซุ้ม
เปิด ทุกวันแหละ
นั่งอยู่ในซุ้มเรือ
ถ้ามันเป็นอะไรมันจะได้เขาจะได้มาแก้ไข
แล้วก็เป็นการเสด็จไปแล้วก็มีมีทหารมามีมีคนแอบมารอบปลงพระชนที่เราคิดไว้ตอนแรก แต่พอด้วยความที่ฉากมันออกมายิ่งใหญ่มากจากการจากการทำฉากของทีม ทีมทีมทำฉากที่โคราชเขาทำฉากออกมายิ่งใหญ่มากจนเรารู้สึกว่า เราจะ ให้ทีมเขาทำฉากใหญ่ขนาดนั้นอะมาให้เราเลยเหรอ ในความรู้สึกของเรานะเราก็เลยคิดว่า มันน่าจะไม่เหมาะกับเรา
มันก็เหมือนหนูร้องก่อนแล้วพี่ก็ร้องตาม
มันน่ามันน่าจะแบบมันดูไม่ค่อยเหมาะสม
ถ้า ไม่ยากหรอก
นะก็เลยอ่ะงั้นเรามาแปลงบทใหม่
ร้องนี่ยาบ้ายาบ้ายานรก
แล้วพอเดินว่าคุณพ่อสอนรักอ่ะเขา เขาบอกว่าเขาเขายังแบบว่า
ยาบ้ายาบ้ายาสกปรก
รูปพ่อเป็นตัวอะไรก็ได้
โจโจ
ผมเลยว่างั้นต้องเป็นคุณพ่อสอนรัก
โจโจ
ที่นั่งเป็นองค์ประธานในเรือในเรือสุพรรณหงส์อันนั้นเพราะว่าเหมือนเราคิดในใจว่าบารมีเรายังไม่ถึงอ่ะที่จะไปนั่งตรงนั้น เราก็เลยว่างั้นเป็นต้องเป็นคุณพ่อสอนรักแล้วก็มีพี่ก้อยที่เป็นมเหสีไปนั่งเราก็ไปยืนดีกว่า เอออย่างน้อยฉากนั้นเป็นฉากเอกของคุณพ่อสอนรักไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่คือความคิดของผมก็เลยเป็นออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็เราก็ได้เอา เอฟเฟกต์ของการการการแบบพุ่งหอกเหมือนที่โกมินที่เราใช้พุ่งหอกเอามาผสมผสานกับการการการแสดงในฉากนั่นคือ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะจัดศิลปินฝ่ายหญิงไปไล่ลำนะครับ
ที่เป็นการ ยิงธนู ไปปักกลางอกของเสด็จแม่
อดใจรอสักครู่เดียวนะครับผม
ใช่ครับมันมันถึงออกมาดูขลังไงนะคิดว่าถ้าถ้านัทไปนั่งเนี่ยอาจจะไม่ดูขลังก็ได้แต่พอคุณพ่อไปนั่งอ่ะมันดูขลังแล้วมันดูแบบ มันดูได้ฉากมันเหมาะกับคุณพ่อมาก ขอบคุณครับฟังติดหูเลยขอบคุณครับขอบคุณครับผมชาวต่อยมวยเดี๋ยวชอบชาวต่อยมวยสนุกนะโชค
หันข้าวมันแยกสัตว์หวังนะอุ้ย
เมื่อวาน เมื่อวานยังคิดในใจเลยว่าเอ้ย ชาติต่อยมวยมันมันมันดูสนุกกว่าอะไรเงี้ย
ใช่พี่แต่ว่าเดี๋ยวเขาหยุด
ฉากจบสวยมากใช่ น้ำตาไหลเลยเมื่อกี้ทำไมรู้เก่งงี้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผมก็ก็คิดไปเรื่อยครับแต่ว่าคือแนทจะไม่ค่อยกดดันตัวเองไม่ค่อยกดดันแต่ถามว่ากดดันไหมกดดัน ฉากบนเรือคือขนลุกพี่หล่อไหมพี่หล่อจนขนลุกเลยไหมกระต่าย ชอบทุกฉากเลยค่ะครับผมขอบคุณครับทุกอย่างทุกทุกทุกฉากมันจะมีที่มาแล้วก็ที่ไป แล้วก็ในเนื้อเรื่องผมเชื่อว่ามันดูง่ายเนื้อเรื่องมันดูง่ายมันเป็นเรื่องที่ คนดีๆคนหนึ่งถูกทำร้ายเลยพาครอบครัวไปอยู่ใน ใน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 ป่า แล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรมากมายเกิดขึ้นมันก็จะประมาณเนี้ย หล่อมากโดยเฉพาะฉากต่อยมวย อยากให้มาดูของจริงอ่ะมีแต่คนบอกของจริงพี่พี่พี่หล่อมาก <laughs> มันดุแบบมันดุไอไอไอเท่ามันมันดุนะแต่มันดุแบบตลกอ่ะมันดุแบบตลกคือแบบว่ามันอย่าอย่าพูดเพราะกูไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันดุ
ตอง
มันดุแบบตลกอ่ะเข้าใจความหมายใช่ปะ
ตองไวๆนะลูกไปรำบนศาลา จะได้แปดคน
แต่น่ารักใช
แปดคนคนละ
่
คนละสองพันสองพัน
ใช่ครับผมมันมันออกมาอย่างที่เราคิดมันออกมาอย่างที่เราคิด
แปดคนคนละสองพันสองพันแต่งตัวไว
สองพันตั้งแต่งานที่แล้วแล้ว
ฝนตกไงเขาติ๊บให้
แต่ถ้า
แสนห้าแล้วค่ะใช่ครับสองวันเองขออีกห้าหมื่นให้วันนี้มันครบสองแสนนะทุกคนทุกคนเข้าไปปั่นยอดวิวกันเยอะนะครับขอให้ให้มันครบสองแสนวิวนะครับผม อี พี น่าจะไปให้ได้เลยใช่พี่อยากให้ต่ายมามากเลยนะจริงว่าพี่ยังพูดเออไม่ต่ายไม่มาว่าเสียดายจังเลยอะไรเงี้ยยังพูดกับพี่น้ำแล้วก็คนในกลุ่มอยู่เลย พูดเลยเฮ้ยทำไมต่ายไม่มาว่าเสียดายอะไรเงี้ย ครับชาเคเลยผมก็ชอบครับผมชอบมากๆไม่คิดว่ามันจะออกมาสวยประมาณนั้นคือแบบ เราเชื่อเลยว่าเรือที่เขาทำมามันมันมีความขลังอยู่จริงๆแล้วก็ด้วยบรรยากาศไฟ แล้วก็โชคดีที่ได้คนร้องจากกรมศิลป์เขามาช่วยร้องในฉากนั้นโอ้โหมันยิ่งไปกันใหญ่เลยทุกคนมันยิ่งสง่ามันยิ่งสวยไปใหญ่เลย
มันไม่ได้มาถึงของแก้ว
กรี๊ดเสียงแห้งเลยขอบคุณครับ อ่าก็ได้การสอนจากน้องๆหน้าศิลป์เขามาสอนตอนตอนก่อนขึ้นแสดงแล้วก็เลยจำกับหนูมา ในการต่อยมวยไม่ได้ต่อยเองนะครับคือเราตอนนี้เราเราเราฝึกซ้อมกันเป็น step
จริงๆแม่งไม่น่าเล่นตัวนั้น
ที่น้องๆมาสอนสวัสดีพี่ดาวเถื่อครับ
เลือกได้อะ
ฉากเรือคือขนลุกมากผมล่อไปพี่น้ำฉากเรือออกมาคือแบบผมล่อเลยไหมพี่น้ำ ขอบคุณพี่น้ำด้วยนะที่ไปไปบู๊ไปสู้กันสองวันนะครับพี่น้ำนะครับทับหน้าของผมแนทรุ่งฟ้านะครับไปบู๊ด้วยกันสองวันนี้แล้วก็ไปหาระบบติดให้ด้วยขอบคุณพี่น้ำนะครับใครที่อยากเข้าแก๊งคุณชายขี้เหงาก็สามารถที่ติดต่อพี่น้ำได้เลยนะครับผมทับหน้าของผมเองนะ บารมีไม่จัดสัก อี พี ก็ อะไรที่ทุกคนได้ดูจากพ่อสอนรักเนี่ยบางทีก็จะไม่ได้ไม่ค่อยได้ดูจากบ้านบารมีหรอกเอาเป็นว่าดูดูจากแต่ละบ้านเนี่ยให้มันแตกต่างรสชาติกันไปเราจะไม่ทำซ้ำกัน นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคืออย่างน้อยคือ เราแต่แต่ละที่จะมีผู้กำกับคนลิเกคนเดียวกันนั่นก็คือแนทรุ่งฟ้ามันจะเหมือนกัน มันฟิตไงมันฟิตพอดี ชุดมันฟิตพอดีและชุดมันไม่มีลายมันก็เลยยิ่งกว่าดูฟิตไปเลย วันนี้เรื่องลูกสาวกำนันครับผมวันนี้เรื่องลูกสาวกำนันก็จะออกดึกนิดนึง เออเรื่องฝนตก ยอมพี่น้ำเลยพากันไปเออใช่แล้วขอบคุณแก๊งคุณชายขี้เหงาด้วยพาไปวิ่งกันพาพาไปวิ่งแก้บนกัน นะครับผมพาไปวิ่งแก้บนกันโดยการนำของพี่น้ำขอบคุณมากๆเลย แนทยืนบนเรือดูขลังมาเถอะขอบคุณครับพี่น้ำ
เมื่อวานอะ มีช่องช่องหนึ่ง react แบบจำไม่ได้ชื่ออะไร